ครับขณะที่ประเด็นสำคัญอยู่ข้อหนึ่งก็คือ คุณสมศักดิ์เทพสุทินแกนนำพรรคเพื่อไทย ก่อนหน้าพยายามโน้มน้าวจนกระทั่งสวท่านหนึ่งซึ่งพื้นเพเป็นคนสุโขทัย
คุณทรงเดช
ตัดสินใจยกมือให้คุณพิธา
ค่ะ
คุณสมศักดิ์เมื่อวานก็ยังบอกนะครับทุกผู้ชมครับว่ายังเดินหน้าอยู่ตลอดมา ความคืบหน้าทางบวก รอบันทึก MOU ออกมาวันจันทร์นี้จะเดินหน้าได้เพิ่มเติมอีกในการที่จะพยายามพูดคุยกับสมาชิกวุฒิสภาที่รู้จักคุ้นเคยกันใช่ไหมตูน
ใช่ค่ะบอกว่าจากที่ไปพูดคุยกับสวส่วนใหญ่ณเวลานี้ก็เป็นไปในทิศทางที่ดี
อืม
สวรับฟังเหตุผลระหว่างนี้รอเพียงแค่ MOU นะคะถ้าทำออกมาได้ดีเชื่อว่าเสียงสวจะไหลเข้ามาเพิ่มแน่นอน
อืม
การตั้งรัฐบาลนี้คนสนับสนุนไม่ใช่เพียงแค่สวนะยังมีสสบางส่วนของพรรคอื่นๆด้วยที่พร้อมจะยกมือสนับสนุนให้
อืม
แต่ว่ารอดูอยู่เพราะว่าจากการพูดคุยทุกฝ่ายก็อยากเห็นประเทศเดินหน้าอยากเห็นประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้น
นี่คุณสมศักดิ์ก็จะเป็นกำลังสำคัญในการพูดจาอาจจะมักคุ้นกันอยู่ ขณะที่บางท่านที่นักข่าวตรวจสอบเมื่อวานเป็นต้นว่าพันตำรวจตรียงยุทธสารสมบัติสมาชิกวุฒิสภา ถูกถามประเด็นเรื่องกรณีคุณพิธาว่าจะโหวตหรือไม่โหวต คุณยงยุทธเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้เป็นความสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศขอรวบรวมข้อมูลก่อนยังไม่ตัดสินใจ รอให้ข้อมูลพร้อมเก็บไปเรื่อยๆยังมีเวลาอีกเป็นเดือนยังมีเวลาจะตัดสินใจ และแน่นอนอยู่บนพื้นฐานเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอย่างแน่นอน
จะจะต้องเอามาพิจารณาด้วยแล้วก็บอกอีกว่าไม่ให้ใครมากดดันในเรื่องนี้ชัดเจนอย่ามากดดันสังคมไทยไม่ชอบการกดดันมันไม่ดีโตโตกันแล้วพูดกันได้คุยกันรู้เรื่อง
ขณะที่มีรายงานข่าวเข้ามาครับท่านผู้ชมครับว่าขณะนี้ คือมุมหนึ่งเนี่ย ก้าวไกลเมื่อไปเจอกับประเด็นเรื่องมีกรไม่มีกูต้องตัดสินใจยุติการเจรจาไม่ดึงชาติพัฒนามาร่วมรัฐบาล เมื่อวานนี้แถลงการก็บอกมุ่งหน้าเจรจาพูดคุยกับสว
สว ค่ะ
มีรายงานข่าวเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับว่าขณะนี้แกนนำฝ่ายที่ฟอร์มทีมรัฐบาลเริ่มเดินสายล็อบบี้ขอคะแนนสว พุ่งเป้าไปที่สวอิสระประมาณห้าสิบคน ซึ่งสวอิสระ เป็นที่มาจากการเลือกกันเองในกลุ่มอาชีพต่างๆแล้วมาให้พลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้าคสชเนี่ยเลือกอีกทีคงจะจำได้
เพราะว่า ค่ะ
กลุ่มนี้บางส่วนเริ่มประกาศสนับสนุนคุณพิธาแล้ว
อืม
อันนี้แหล่งข่าวไว้อย่างนั้น ขณะเดียวกันสวกลุ่มพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์ แหล่งข่าวเขาบอกเขาดูกลุ่มกันชัดเลยเหรอแล้วยังไงนะตูน
เขาบอกมีสายเขาบอกว่ากลุ่มนี้ทั้งสองกลุ่มเริ่มได้รับสัญญาณจากแกนนำกลุ่มมาแล้วให้ลงมติงดออกเสียงโหวตนายกเพื่อแสดงถึงการวางตัวเป็นกลางอันนี้ในมุมมองของเขานะคะ
ซึ่งก็แปลว่าไม่รับรอง
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็บอกว่าให้การโหวตนายกเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะของสภาผู้แทนคือสวกลุ่มสองลุงประเมินแล้วว่าเสียงสวกลุ่มอิสระรวมไปถึงสวบางส่วนที่ต้องการโหวตหนุนคุณพิธาจะได้เสียงสนับสนุนเต็มที่อยู่ประมาณยี่สิบเสียงบวกลบเล็กน้อย
โอ้โห
ยี่สิบ เสียงบวกลบเล็กน้อย
ไม่ถึงหกสิบแปด
ก็ประเมินว่าคุณพิธาไม่น่าจะได้รับคะแนนสนับสนุนจากสวเพียงพอนะคะ ก็เมื่อไปรวมกับเสียงสสที่รวบรวมกันมาได้ ก็จะไม่ถึง สามเจ็ดหก ไม่พอที่จะทำให้คุณพิธาเป็นนายก
อ่ะเราก็ตามกันดู ตกลงยังมีเวลาอีกประมาณสัก เดือนกว่าๆถ้านับกกตต้องรับรองไม่เกินหกสิบ